สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับมินนี่นะคะ วันนี้เนี่ยมินนี่มาพร้อมกับ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก S เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ จะสวยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องมาชมด้วยกันแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียมอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีเงินด้วยแบบนี้เลย ส่วนไฟหน้านะคะ อันนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ กลมๆสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ย ตัวล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก เลขยางคือ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า แซด อาร์ สิบหก นะคะ โอเค คันนี้นะคะ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือเปิดเนี่ยจะมีที่กันรอยนิ้วมือรอยเล็บมาให้ด้วยนะคะ อืมแล้วเราก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างกับด้านหลังนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีกันสาดมาให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ ถ้าเราจะเปิดนี้เราก็ต้องไปเปิดจากด้านใน เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะแป๊บหนึ่งอือหือ โอ้โห กว้างมากๆเลยนะคะ สำหรับที่เก็บของ โห เราสามารถเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ เราสามารถเอาผ้าห่มอะไรอย่างนี้มานอนได้เนาะ เพราะว่ามันกว้างมากจริงๆ มาพร้อมกับล้อยางอะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงนะคะ หืม กว้างมากค่ะ ใส่ของได้เยอะมากโห ตรงกระจกนะคะ ก็จะมีโครเมียมนะคะ ตัดขอบด้วยสวยมากๆเลยค่ะ คันนี้นี่คือดูดีดูหรูแล้วก็ดูแพงมากๆ เราจะมีพรมมาให้ด้วยนะคะ ก็ทำให้ทำความสะอาดง่ายมากขึ้นค่ะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีเบจเนาะ อืม เข้ากับสีขาวสุดๆเลยค่ะ แล้วภายในเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นกิ่งขนาดกลางเนาะ ก็กว้างมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันค่ะ อืม โอ้โห ภายในนะคะ ตรงที่นั่งคนขับนะคะ ก็ถือว่านั่งสบายมากเลยนะคะ คือหนูก็เป็นคนตัวเล็กนะคะ แต่ก็เหยียบถึงเนาะ ขาถึงแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะกว้างนั่งสบายมาก ขับรถสบายสุดๆเลย โอเค คันนี้นะคะ ไมล์ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสาม กิโลนะคะ และคันนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ่มวิทยุนะคะ สามารถใส่ ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นวิทยุปรับมือ แล้วก็จะเป็น Air Manual นะคะ อันนี้ก็จะมีกล้องมองด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้เลยค่ะ
เลโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
โอเค คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า อึ๊บ อืม เครื่องยนต์นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะคะ ก็ถือว่าแรงเลยนะคะ กับเก๋งขนาดกลางนะคะ อืม สวยเดิมเลยนะคะ คันนี้ โอเคสวยหรูขนาดนี้เนี่ย ราคาจะเท่าไหร่กันนะ ราคาเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกเลยนะคะ ประหยัดจากรถใหม่ไปถึง สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ เพราะว่าประหยัดมากๆ คุ้มมากๆ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่เลยค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะเออ ได้ไหม?